เจ้าสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทางลาวทางไทยภายในหรือทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องคนบ้านนอกคือเก่าคือเดิม ในบรรยากาศยามเช้าๆนั่งจิบกาแฟ เนาะ ก็มี แขกมาเล่นนำพี่น้องเอ้ยก็สิได้คุยกัน เรื่องประวัติความเป็นมาของ หมอลำ มลฤดี พรหมจักรพี่น้องก็มีทั้ง หมอลำสมพงษ์อ๋อหมอลำสมพงษ์
สบายดี
อืม
สบายดี เอฟ ซี เนี่ยหมอลำสมพงษ์
อ่าสบายดี
แล้วก็มีจานแก้วอุดร
อ่าสบายดี
เจ้าเจ้ามานั่งคุยกัน และอยากถาม หมอลำสมพงษ์ เกี่ยวกับหมอลำมลฤดีแต่ แต่กี้แต่ก่อนที่ไปที่มาเป็นใดได้เคย ร่วมวงกันอยู่บ่แต่กี้ไปนำกันบ่เป็นหมอลำเรื่อง
โอ้ยก็ไปนำกันนั่นแหล้ว ก็เฮานี่แหละเป็นหัวหน้าอัน วงลำเรื่องนะ
อ๋อเจ้า
แต่ว่า เฮานั่น ไปแสดงนำเขานั่นเป็นพระฤาษีฤาษีไปซั่นแหล้ว
เออ
ของผู้เฒ่าเว้ย
โอ้
โอ้ผู้เฒ่าเนาะ แม่นแหล้ว
<laughs> มานี่ <coughs> สิเว้าให้ฟังไปลำมันอันแกงกอกนั่น มานี่ มีคนผู้หนึ่งมาถาม
เออ
บางอันนั้นมันมัน มันเล่นหนังมันมักตื้อนะ
เออเออนางประตือ
หนังปลาตื้อนั่น
เออ
หมอลำบ้านใดมานี่บ้านดอนกระแยง โอ้ย แล้วแล้วข่อยบ่มีผู้เบิ่งของข่อยข่อยบ่บ่สานบ่สายดอกหนังมักตื้อข่อยมื้อแลงนี่
เออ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 
โอ้คนสิเข้าไปเบิ่ง
หมอลำหมอลำหมอ
หมอลำมลฤดีน่ะเบิด
เออ เออ
คงมีชื่อเสียงโด่งดังเนาะ
เออ
ไผก็มักว่าซั่นเถาะ
ไผก็มัก
ไปลำอยู่ไสก็ได้เจ้าว่า คนให้นำน่ะนะ
เอาไป
อ่ามีคนน่ะ
บ้านใดก็มันมีผู้ให้นำโลดนะ
โอ้เราลำม่วนลำโศก
อืม อยู่บ้านน้องขยูนี่ให้อีหลีอีหลอ พวก ยืนอยู่ทั้งข้าง อันนั้นก็ พวกผู้สาวผู้บ่าวเขานั่นก็เซ็ดน้ำตาลวดเลียดลวดเลียดผู้ใดก็ได้
โอ
ห่วยบ่ไหว้เด้นี่ว่า เขาไปบอกหมออันนั้น ออกมาคนที่ตายเบิดแล้วไปไปไป อันหมอตลกนั่นนะ
โอ้เจ้าเจ้า
หมอตลกนั่นก็ เก่งไหนของคนนั้นเคยอยู่กรุงเทพเคยเป็นนั่น ลูกน้องเขา
ไปไปตลกเนาะ
ไป เออ
เออ
โอ้
โอ้ยออกมา
เจ้าเจ้าลำโศกแล้วคนให้นำ
เออ
ให้นำแล้ว มาเห็นคนให้ก็เลยเอาหมอตลกออกมาบ่บัดนี้
เออเอาหมอตลกออกมาบัดนี้
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
หมอตลกออกมา ถามเราแล้วมันก็ นั่งไห้อยู่หั่นน่ะ มึงไห้อิหยังเด้นี่แม่มึงตายบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น
อ๋อหมอตลกว่า
โอ้โห
<laughs>
คนละโหเจ๊งเลยบาดนี้
โอ้ เจ้าเจ้ามลดีพรหมจักรบ้านเพิ่นอยู่ไสก็แต่กี้อยู่ไสบ้านมลดี
เอาก็อยู่นำกันนั่นแหละคนละฝากเซเซนวนนี่นะมันไปตกในบ้านดอนกระแยงหั่น
อืม
อ๋อซ้ำว่าบ้านดอนขะแยงว่าซั่นซะ
เออเฮือนลาวนั่นอยู่ฝากเซเบื้องนั้นพ่อแม่เล่าพาอยู่ในหัน
อ๋อชื่อชื่อเพิ่นนั่นชื่อหยังก่อชื่อเอื้อยชื่อหวา
ชื่อว่าหวาอีหวา
ผัวเพิ่นชื่อผัวเด้ผัวชื่อแนวใด
ผัวนั่นชื่อว่าแหว
แหวโอ
อืม้
เจ้าเจ้า
มานี่หันแหวน่ะก็สิตายนั่นมาอัน <coughs> ไปอยู่บ้านบงม่วงเลยมาน้ำหมู่หมู่พามาลัดเอางัวเอาควาย
เออ ซื้องัวซื้อควายแต่ละเออ
ซื้องัวซื้อควายข้าวตะกี้นะ
อ๋อเจ้าเจ้า
เออๆๆๆๆ
บ้านนี้เพิ่นทหารนั่นไป
เวลายิงเด้เนาะ
ไปลัดยิงอยู่หั่น
เออ
ห่วยขี่เรือมาใกล้สิฮอดฝั่งแล้วพอดี
เออ
นั่งจิบกาแฟนั่งจิบกาแฟฟังพ่อใหญ่เว้าเล่าเรื่อง
อันผู้หนึ่งนั่นขึ้นฮอดฝั่งแล้ว
อืม
บัดนี้เขายิงปืนใหญ่ลงใส่เรือนะ
อืม
เออ
เจ้าเจ้า
บักเวรถตายอยู่ในหันโอ้ยเจ้าของก็หลุดน้ำตาออกแล้วได้ไปเอาขึ้นมาฝังไว้อยู่ในของในทา <coughs> ในในในอันป่า
โอ้เจ้าเจ้าสมัยนั้นมันยังวุ่นเนาะยัง
โอ้ยวุ่น
เขาปลดปล่อยใหม่เนาะมันวุ่นวายเนาะ
แต่เขาปลดปล่อยใหม่
เออมันวุ่นวายเด้
ยังมีปฏิการอยู่ว่าซั่นซะช่วงนั้นเนาะ
อืม เออ
โอ้เป็นจังไดบัดนี้คือเราคือได้ไปอยู่คือว่าเราไปอยู่โบกม่วงบ่อ่ามลดีพรหมจักร
นั่นแหละ เออเออ
แล้วโตนนี้บ่โตน
เป็น ราชอ่าราชราชนีหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังพี่น้องอยู่เพิ่นลำมีชื่อเสียงมาแรงก็แม่นลำผู้ไทยเนาะ
อืม
อ่าสาวนักเรียนตำตอ
เออ
แล้วก็แม่นหยังก็ลำมากองลำลำแม่นหยังกองข้าวน้อยบ่หรือว่าห่อข้าว
เออ ห่อข้าวประดับดินนี่ละ
เออห่อข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยมาถามท้าวประวัตินำพ่อใหญ่เอ่อหมอลำสมพงษ์เพิ่นเคยอยู่นำกันเป็นหมอลำคณะเดียวกัน
อืม อืม
โอ้แล้วไปอยู่บ้านโบกม่วงบ่บัดนี้
อืมเพราะงั้นมันวุ่นวายเด้ทางเฮาปลดปล่อยใหม่เขาละปบไปอยู่หัน
โอ้เจ้าเจ้า
อืม ปบไปอยู่หัน <coughs>
ก็เป็นพี่น้องกันซั่นกับเจ้าเนาะ
เออ
สายเสื้อพงพันเสื้อหลานไผ่ซ้ำ
หลานไผ่ อืม บางเวนั่นกันลูกเอื้อยเฮา
โอ้
อืม
ในระยะนั้นมลดีพรหมจักรนี่ไผบ่ฮู้นี่บ่แม่นเนาะต้องฮู้
อืม อืม
บ่ว่าสิเป็นทั้งเขตไทยเขตลาวเนาะแถวอีสานนี่ฮู้เบิดเนาะ
เออ ฮู้เบิด
มลดี ราชนีหมอลำพี่น้องเอ้ยเพิ่นลำนี่โอ้ยไปลำไสก็จนคนให้นำ
อืม <chuckles>
มลดีพรหมจักรชื่อเล่น